สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาดูพระสมเด็จนะฮะสมเด็จวัดระฆังนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นพระกรุพระโบราณนะครับ เป็นพระที่เป็นสมัยใหม่นะฮะก็คือเป็นพระสมเด็จนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะฮะก็เป็น อัญเชิญ คาถาชินบัญชรนะครับ แล้วก็มาใส่ไว้ข้างหลังนะเป็นโลหะนะ น่าจะเป็นโลหะหล่อพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยนะครับ ก็จะจัดที่พระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตารามนะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะ ลักษณะก็คือด้านหน้าก็คือเป็น พระสมเด็จนะครับ มีซุ้มนะ มีเกศทะลุซุ้มขึ้นไปนะ แล้วก็โลหะเข้าใจว่าน่าจะเป็นหลักๆ ก็จะเป็นทองเหลือง นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นคาถาชินบัญชรนะ ทั้งหมดเลย นะครับ อันนี้สำหรับองค์ที่ผมมีนี่ก็ค่อนข้างชัดเจน นะครับ เดี๋ยวลองซูมให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะขององค์พระนะครับ ก็สังเกตว่ามีเกศทะลุซุ้มนะ ตาม ลักษณะของการสร้างพระสมเด็จนะ แล้วก็ ลักษณะของซุ้มรู้สึกอันนี้จะค่อนข้างสมดุลนะ เพราะเป็นการสร้างพระสมเด็จสมัยใหม่นะ ไม่มีความ เบ้ซ้ายขวานะครับ ก็ลักษณะสมดุลทั้งสองด้านนะ ถ้าเรามอง ลองหมุนดู นะครับ ก็ ลักษณะของ หน้าตานะครับ ก็ไม่ไม่ได้มีหน้ามีตานะครับ ก็เหมือน เหมือนกับเป็นเป็นการจำลองนะ ใส่มวลสารเข้าไป แล้วก็จำลองลักษณะของพระสมเด็จนะครับ แล้วก็หล่อมาเป็นโลหะ นะครับ ก็เนื่องจากเป็นพระที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะ ความ ศักดิ์สิทธิ์เข้มแข็ง นะ ก็อาจจะไม่เท่ากับพระสมเด็จ รุ่นเก่านะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ลักษณะโลหะนะ เมื่อซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เมื่อผ่านแว่นขยายนะ ก็จะมีรายละเอียดที่ สังเกตว่าองค์นี้เนี่ยผ่านการกระทบกระแทกนะ มา มานานพอสมควรนะครับ ก็คือผ่านการกระทบกระแทกกับองค์อื่นๆนะ หรือว่าโลหะจากการใช้นะ สังเกตว่ามีรอยต่างๆนะครับ อยู่หลายจุดนะครับ ตรงบริเวณ เศียรนะ แล้วก็ยอดแหลมบริเวณ ข้างบนนะครับ ก็สังเกตว่าผิวเนี่ยนะครับ จะแตกต่างกับพระ หล่อนะ สมัยโบราณนะ อันนี้ผมก็เอาพระหล่อสมัยโบราณมาเทียบให้ดูนะ อันนี้พอดีผมหุ้มพลาสติกไว้นะครับ ถ้าเทียบกันนะพระ ถ้าเป็นพระหล่อสมัยโบราณเนี่ยฮะ ข้างในนะครับจะเป็น รายละเอียดของ ของของพระเนี่ยนะครับจะแตกต่างกันมากนะหมายถึงว่าตัวโลหะที่เป็นส่วนประกอบที่เป็นโลหะเนี่ยนะครับ จะแตกต่างกันเยอะ เนี่ยนะอันนี้คือเป็นพระที่หล่อโบราณนะครับ ลักษณะของโลหะรายละเอียดโลหะเนี่ยนะจะแตกต่างกันเยอะ นะแต่ว่าถ้าเป็นพระ สมัยใหม่นะพระหล่อ ยุคสมัยใหม่นะครับอย่างที่เอามาให้ดูนี่ก็คือเป็น สมเด็จนะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะข้างหลังเป็นชินบัญชรนะครับเป็นคาถาชินบัญชรทั้งบทเลย นะ ก็องค์นี้นะข้างล่างที่ฐานนะครับตรงนี้ก็มี รอยแตกอยู่หน่อยหนึ่งนะตรงบริเวณแถวนี้ นะตรงบริเวณแถวนี้นะมีรอยแตกอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าถ้าสังเกตด้วยตาเปล่าก็มองไม่เห็นนะครับ แล้วก็มี รายละเอียดที่ ก็ไม่รู้จะพูดถึงตรงไหนนะเพราะผมก็ไม่ได้ มีความลึกซึ้งอะไรทางด้านพระสมเด็จนะเพียงแต่ว่ามีองค์นี้อยู่นะก็เลยเอามานะแสดงให้ดู นะข้างหลังนะก็จะเป็นคาถาชินบัญชรนะครับทั้งบทเลย นะ ซึ่งองค์นี้ก็มีความชัดเจนนะ มีความชัดเจนมากนะครับก็คือถ้าซูมดูขยายดูเนี่ยนะครับก็จะเห็นทั้งบทเลย เนี่ยนะฮะจะเห็นนะคาถาทั้งบทนะครับก็คือ แกะสลักไว้อย่างชัดเจนนะครับข้างข้างหลังองค์พระนะ ก็เข้าใจว่านะครับอันนี้เป็นความคาดเดาของผมเองนะน่าจะเกิดจากการ สร้างพิมพ์ด้วยการกัดกรดนะครับเพราะว่าผิวของตัวอักษรนะด้านบนผิวของตัวอักษรเรียบ แล้วก็ด้านข้างของตัวอักษรเนี่ยค่อนข้างที่คมชัด ลึกลงไปนะในเนื้อ นะในเนื้อของของตัวพระ นะแล้วก็ความเรียบแบบนี้นะคิดว่าน่าจะสร้างจาก ผิวโลหะที่เรียบแล้วก็กัดกรดลงไป นะก็เลยทำให้ลักษณะของตัวอักษรนะค่อนข้างชัดเจนนะ ก็สังเกตได้นะครับเป็นคาถาชินบัญชรทั้งบท นะ ที่สามารถอ่านได้อย่างชัดเจนนะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามาลังส วาหะนัง นะก็อาจจะมีบางตัวที่ รู้สึกว่าโดน โดนกระทบกระทั่งนะกระทบกระเทือนจน บางทีนี่ก็อาจจะแหว่งไปเล็กน้อยนะแต่ว่าตัวอื่นๆนะเกือบทั้งหมดเลยนะครับชัดเจนนะ นั่นนะ ก็มีลักษณะ เป็นแบบนี้นะ นะก็ พอจะเห็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับว่า ลักษณะของพระสมเด็จนะที่สร้างเป็นโลหะนะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะ ก็มีลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ลักษณะของเกศนะครับ ก็เป็นเกศที่ทะลุซุ้มขึ้นไปนะ ผมไม่แน่ใจว่าที่ท่านอื่นมีเป็นยังไงนะครับ ก็เห็นมีบางองค์นะบางผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่ามีรุ่นหนึ่งรุ่นสองหรือ สร้างในปีพศหรือว่าวัดที่แตกต่างกันยังไงนะฮะ แต่รุ่นที่ผมมีก็คือเป็นลักษณะของเกศทะลุซุ้ม แล้วก็ ซุ้มก็คือจะเป็นท่อน ลักษณะที่เป็นท่อนที่แข็งแรงมากนะครับ นะ ก็คือเป็น เป็นเป็นโค้งๆไปเลยนะ แล้วก็เกศมีเกศทะลุขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็รายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ประมาณนี้นะครับ